สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุ อุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่พร้อมเสมอกับการนำคำถามของท่านที่ส่งอีเมลมาหาเรามาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการนะครับ นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัดแพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีเรื่องคำถามเกี่ยวกับ attitude เข้ามาถามคุณหมอครับ นักธุรกิจท่านนี้เขาส่งเมลมาถามเขาบอกว่าเคยอ่านหนังสืออ่านตำราเล่มหนึ่งเขาบอกถ้าเราเป็นคนที่คิดบวกเนี่ยสมองของเราเนี่ยจะหลั่งสารแห่งความสุขแล้วก็ความเบิกบานออกมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยเป็นคนที่ คิดลบหรือมีแต่ความเศร้าความหดหู่เนี่ยสมองก็จะหลั่งสารทำให้เราเนี่ยเกิดความเครียดเกิดขึ้นด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับ คุณหมอมองว่าวิธีคิดแบบที่ตำราเขาบอกเนี่ยสำหรับส่วนตัวคุณหมอคุณหมอว่ามันมีความจริงมากน้อยแค่ไหนฮะ
หมอว่าจริงนะคะ
ครับ
จริงๆเลยค่ะ ตามหลักการแพทย์ก็พูดอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับ
เอออาจารย์เอกเคยอ่านหนังสือชื่อ The Secret ไหมคะเป็นหนังสือที่ขายดีแล้วก็แปลไปหลายภาษาทั่วโลกอะนะคะ
อ่านครับ ครับ
ในที่สุดเนี่ยเขาเขียนยาวนะแต่ถ้าย่อๆจริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าทุกอย่างในโลกนี้ในจักรวาลใบนี้มันถูกกำหนดโดยจิต
ครับ อืม
นะคะ แล้วก็สรุปก็คือคนเราเนี่ยคิดอะไรมาได้อย่างนั้นจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
คิดบวก คิดอยากงานแล้วมีความมุ่งมั่น มีสมาธิ มีโฟกัส คิดอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆ ท้ายที่สุดเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ
อืม
คิดถึงว่าเราจะต้องทำได้
ครับ
เราจะต้องประสบความสำเร็จ เราไม่ย่อท้อ เราไม่ท้อถอย เรามีความสุขมากๆเลยกับงานนี้ เรารักงานนี้มากๆเลย ไม่ว่าใครจะพูดยังไงเราก็รักงานนี้ เราก็จะทำงานนี้ คนแบบนี้ก็จะเป็นคนที่ทำงานและประสบความสำเร็จ
ครับ
ในทางตรงกันข้ามคนที่หดหู่ง่าย
อืม
อุ๊ยตายแล้วเจอเรื่องนั้นไม่ทำดีกว่า เจอเรื่องนี้ไม่ทำดีกว่า ยากอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะ ฉันคงทำไม่ได้หรอก แล้ววันๆก็ลบไปเรื่อยๆ ลบไปเรื่อยๆ มันก็จะดึงจิตตัวเองเนี่ยให้หม่นหมองลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ครับ
เรื่อยๆ นะคะ
ครับ
แต่ทีนี้เรื่องจริงที่ต้องพูดก็คือว่าในคนคนเดียวกันเนี่ย
อา
มันมักจะมีสองอย่างผสมกัน
แล้วแต่ช่วงเวลา
ใช่นะคะ
ครับ
ปัญหาก็คือว่าเวลาที่มีความสุข มีเอนโดรฟินหลั่งออกมาเนี่ย คึกคักกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวา เป็นไปสักพักหนึ่ง ไปประชุมสัมมนามีไฟขึ้นมา สักสองสามเดือนลืมละคนไทยขี้ลืมนะคะ
อา ครับ
แล้วพอกลับมาเจอเรื่องหม่นหมองเนี่ย ก็จะถูกจิตที่พยายามจะดึงไปในทางที่ลบเนี่ย ดึงลงไปอีกได้
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในชีวิตคนเนี่ย มันจะมีอะไรเนี่ยที่กลับไปกลับมา บางครั้งเนี่ยในการทำงานเครือข่ายจึงต้องมีวิธีการเหมือนกับปลุกเร้ากำลังใจเป็นระยะระยะเพราะว่าน้อยคนจริงๆนะที่จะสามารถสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง
อืม ครับ ครับ
โดยไม่หยุดเลย เพราะว่าถ้าพวกนี้สร้างได้เมื่อไหร่
ครับ
พวกนี้ก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ๆกันทั้งนั้นแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องมีการดึงการฟื้นกันเป็นระยะระยะ
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นนะคะ จึงอยากจะบอกนักธุรกิจทุกท่านนะคะว่าวันนี้ถ้าเลือกได้นะคะ ท่านอยากจะเป็นคนที่ในที่สุดกำหนดชีวิตตัวเอง โดยไม่ต้องมารอให้ใครเนี่ยเขามาเติมกำลังใจ หรือว่าอยากจะเป็นคนที่ทำทำหยุดหยุดแล้วก็รอคอยกำลังใจจากชาวบ้าน ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้นะคะระดับของความสำเร็จ
อืม
เวลาของความสำเร็จมันก็จะน้อยและช้าลงกว่าคนที่เขาสามารถ generate กำลังใจได้ด้วยตัวเองแล้วก็คิดบวกด้วยตัวเองได้
ครับ ครับ ซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ย มันเหมือนกับเราคงบอกไม่ได้ว่าเราจะคิดบวกได้ตลอดทุกวัน
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเมื่อไหร่มีช่วงจังหวะของกระแสของความคิดลบเข้ามาเนี่ย อย่า อย่าอยู่กับมันนานเกินไปเออ
ต้องดึงมันขึ้นค่ะต้องดึงขึ้นให้ได้
อย่า บางคนพอ พอจิตตกปั๊บไปซ้ำเติมตัวเองครับคุณหมอ คือ
อืม
ไปเลือกที่จะอยู่ในที่ที่มันเหงาๆ ไปเลือกที่จะมองโลกแล้วมันรู้สึกว่ามันหาความสดใส
แล้วก็ฟังเพลงเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ไม่เจอ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานเครือข่ายเนี่ยเขาถึงบอกเลยว่าพยายามเติมตัวเองและตอกย้ำความฝัน
ครับ
ว่าเราเคยมีความฝันอะไร อย่าลืมความฝันที่เรามี อย่าลืมความมุ่งมั่นที่เรามี อย่าลืมสิ่งที่เราเป็นเป้าหมาย
ครับ
ถ้ามีความฝันแล้วเป้าหมายเนี่ย เวลาที่จิตมันตกบ้างเนี่ยมันจะดึงกันกลับมาได้แต่ถ้าลืมความฝันลืมเป้าหมายหรือไม่มั่นใจในความฝัน
ครับ
ไม่มั่นใจในเป้าหมายเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะเซ แล้วก็เวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็จะดึงตัวเองขึ้นไม่ได้
ครับ เอาละครับ วันนี้ได้ฟังคำแนะนำจากคุณหมอไปแล้วนะครับใครที่มีโอกาสทั้งคิดบวก
ค่ะ
หรือมีโอกาสทั้งคิดลบคงจะรู้แล้วล่ะครับ ว่ามันมีผลต่ออารมณ์และความรู้สึก และก็ความสำเร็จในชีวิตของเราได้จริงๆครับ
ต้องเลือกอะค่ะว่าอยากมีอนาคตแบบไหน เพราะว่าคุณเท่านั้นที่เป็นคนกำหนดอนาคตของตัวเองค่ะ
ครับ ครับ เอาละครับ วันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะครับ พบกับผมแล้วก็คุณหมอต้อยได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ